ค่ะสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี มาลำเพลินลำเพลินสุขุทุกคนค่ะ เอฟ ซี ขนส่งน้อยเพชรลำเพลินจ้าเช้านี้นะคะก็ได้รับมอบหมายนะคะให้ไปซื้อน้ำนะคะมาเอ่อให้ทีมงานได้ดื่มได้ทานนะคะพี่น้องค่ะ อภินันทนาการจากพี่สาวโคราชนะคะพี่น้องค่ะน้ำเต็มรถเนาะนะคะพี่น้องค่ะ จากพี่สาวโคราชเด้อ เอาน้ำลงหน่อยลูก เนี่ยค่ะ ขอบคุณขอบคุณ พี่สาวโคราชนะคะ สนับสนุนน้ำเป็นน้ำอัดลม แล้วก็ น้ำดื่มนะคะน้ำอัดลมก็เอามาแบบนี้อะค่ะพี่น้องครับเพราะว่ากลัวไม่พอกันกิน อย่าเพิ่งเอาลงไป เอาไว้ข้างในก่อน <coughs> ให้ กินเป็นแก้วค่ะไม่ต้องพอกันกินพี่น้องเฮา ให้น้ำดื่มเป็นแก้วเป็นแก้วมันถึงพอกันกิน เอาเอาลงถังค่ะ มีน้ำไหมเนี่ย เอาน้ำแข็งตัวนี้ออกไปทางโน้นก่อน เอาน้ำแข็งเอาสอบออกไปฝั่งโน้นก่อน แล้วเอาเอาน้ำลงเอาน้ำลงแล้วก็เอาน้ำแข็งโปะ กับบรรยากาศทั่วไปนะคะพี่น้องค่ะ บรรยากาศอยู่ในสำนักงานนะคะ ทำอะไรกินคะเช้านี้
ผัดเปรี้ยวหวานจ้ะเจ้า
เอาผัดเปรี้ยวหวานกับ
แล้วนี่ก็สิแกงไก่ใส่บักฟัก
กับข้าวสวย แกงไก่ใส่ฟัก
ก็สิหมกปลา
ค่ะ
ได้กินสิหลายอย่างที่เจอแล้วไปให้ซื้อของหวาน ต้องเฮ็ดของหวานพร้อม
อ๋อ ใส่เห็ดของหวานให้ลูกๆได้กินน้ำให้ทีมงานได้กินทุกคนทุกคน
จ้า จ้า จ้า
นี่ก็ไปซื้อน้ำมาจากพี่สาวโคราช เหมาน้ำให้ ให้ซื้อน้ำ พันหาก็เลยอั่น
กินข้าวลูกกินข้าวกินข้าว
ก็เลยย้านน้ำอัดลมบ่พอกันกินก็เลยเอาขวดใหญ่มาให้เอาขวดใหญ่มาให้เขาหาแก้วใส่เอา
เนี่ย จ้าจ้าเนี่ย
หาแก้วใส่เอาเอาขวดเอาน้ำโค้กน้ำเป๊ปซี่ขวดใหญ่ แช่ไว้พุ่นล่ะ ให้เขาแช่น้ำ สิพอกันกินอยู่ดอก
ผัดไข่ไปก่อน
ฮะ
ผัดไข่ไปก่อน
เอาฝากตัว
ไว้เขาอ่อนสิหนึ่งเขาเขาอีก เพิ่นหุงเขา หุงเขาไว้ก่อน
อืม หุงไว้นำ เผื่อคนอยากกินข้าวสวย
เต็มอยู่เด้
ฮะ
เป็นกองโฟมเด้
แม่นบ่
โอ้โหจกออกไปว่าหันแม่ก็หุงอยู่ดอก
อืม
เจอแล้วไปตลาด
ข้าวเหนียว
ข้าวสวยก็มีครบทุกอย่าง
ข้าวสวย โอ้ ข้าวสวยยังร้อนร้อนอยู่
นั่นเที่ยวว่าหัน
ข้าวสวยสวยอีหลี ข้าวสวยยังร้อนร้อนอยู่ นะคะ แนวกินก็กำลังเฮ็ดครับ บรรยากาศทั่วไปในสำนักงานเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เอ่อ น้ำอัดลมเอาลงก่อนเลย น้ำอัดลมนะคะ สองอันน่ะเอาลงก่อนเลย ใช่ เทลงเลยลูก โอเค พาชมบรรยากาศทั่วไปในสำนักงานนะคะ เดี๋ยวไปถามจานดำ ร้อน กินข้าวยัง
เพิ่งกิน
กินอะไร กินกับอะไร
ผัดผัก
ผัดเปรี้ยวหวาน
สิหลับแล้วอยากซ้อมครับ
<laughs> สิรับแล้วอยากซ้อม ซ้อมตัว จักหน่อยสิออกมาหา สอบไปส่ง อ่า ยาซะก่อน
คือเห็นเอาน้ำมาขายน้ำ
ฮะ
ขายน้ำบ่ครับเนี่ย
บ่ค่ะ น้ำนี่คือพี่สาวโคราชเหมามาให้ทีมงานได้กินทุกผู้ทุกคน
ขอบคุณครับ <chuckles>
<laughs> ไม่ได้ขายน้ำนะคะ มีน้ำอัดลมกับน้ำเปล่า น้ำอัดลมก็สิซื้อขวดน้อยย้านบ่พอกันกิน เนาะ เพราะคนเรามันหลาย ก็เลยซื้อเป็นขวดใหญ่มาแล้วก็เอาไปเป็นกลุ่มนั่งกินนำกันดีกว่า
ผู้ได้กินก็ได้กิน
แม่น คันซื้อขวดน้อยมาผู้ใดกินก็ได้กิน ผู้บ่ได้กินก็บ่ได้กินแม่นบ่ อันนี้คือนั่งกันเป็นกลุ่มอยู่แล้ว เอาไปเป็นกินกันเป็นกลุ่ม นักดนตรีก็หยิบไปกินจั่งซี้นะ คือสิได้กินซุผู้ซุคนอยู่ดอก ก็เลยเลือกถ้าจะซื้อ อ่า น้ำอัดลมมาหมดมันก็ไม่อิ่มกัน ก็ต้องซื้อน้ำเปล่ามาด้วย นะคะ ซื้อมาให้ได้กินซุผู้ซุคนนั่นล่ะ พี่สาวแกก็เห็น อ่า น้องๆเมื่อยอยากให้ได้กินน้ำเย็นๆว่าซั้น <laughs> ให้กินน้ำเย็นๆหวานๆ ให้กินอะไรดีๆหน่อย ก็เลยให้ขนส่งไปซื้อมาให้ ก็เลยไปซื้อมาให้ทุกคนได้กินล่ะ อะไรก็ได้นี่ ทุก อี พี นี่
แม่น
<laughs> แมนครับ ขอบคุณ มีอะไรขอบคุณพี่สาวไหมคะ
ได้ ก็ขอบคุณครับเงินส่วนนี้สิเอาไปซื้อไมค์กลองนี่ครับ <chuckles> หมดแล้ว
<laughs>
หมดไม้ตีแล้วครับ
โอเค จานดรัมคนขยันนะครับพี่น้องค่ะ ตื่นตั้งแต่เช้าๆ พ่อโอ พ่อโอ เอาตัวเครื่องสอบมาใส่ลูก ให้มันไอ้นี่เลย เออ นั่นแหละ เพราะตัวนั้นจะได้ปิดสนิท มันจะได้ไม่ละลาย นี่แหละลูก โอเคเลย จะได้กินกันทุกคนนะคะ กินได้กินได้ ไม่ได้ว่าให้ลูกๆกินทุกคนนั่นแหละ แต่ว่า เอ่อ เอามา มาเอาเป็นกลุ่มนะ บอกเขาด้วย อ้าว พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบายจ้า